สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องมะเร็งตับ ท่านทราบไหมครับ ทุกๆ 15 นาทีที่ผ่านไป คนไทย 1 คนเสียชีวิตเพราะมะเร็งตับครับ สาเหตุที่อัตราการเสียชีวิตสูง เพราะมะเร็งตับ ในระยะแรกในระยะเริ่มต้นซึ่งรักษาหาย เป็นระยะซึ่งไม่มีอาการอะไรครับ พอคนไข้มาหาแพทย์ก็มักจะเป็นในระยะที่ค่อนข้างลุกลามแล้ว หรือเป็นมากนะครับ ดังนั้นการรักษาให้หายขาด หรือการรักษาให้ได้ผลดีนั้นจึงทำได้ไม่ดีนักนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ มะเร็งตับเนี่ยเป็นมะเร็งซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นกับใครๆได้ทุกคนครับ เราทราบว่ามะเร็งตับเนี่ยพบ 80% นะครับในคนไข้ที่เป็นไวรัสตับอักเสบ B นะครับ แล้วก็อีก 10% ของคนไข้ที่เป็นมะเร็งตับเนี่ยอาจจะสัมผัสกับไวรัสตับอักเสบ C นะครับ ที่เหลืออีก 10% เนี่ยมักจะเป็นคนไข้ที่เป็นตับแข็งจากสาเหตุอื่นๆ เช่น การดื่มแอลกอฮอล์หรือภาวะที่มีตับแข็งจากการที่มีไขมันในตับเพิ่มขึ้นนั่นเอง การที่เราทราบว่า กลุ่มคนดังกล่าวเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่เป็นปัจจัยเสี่ยงนะครับ เราสามารถที่จะนำคนไข้เหล่านี้เนี่ยมาเข้าการคัดกรองและการเฝ้าระวังมะเร็งตับได้นะครับ นั้นถ้าเผื่อสมมุติว่าท่านยังไม่เคยทราบสถานภาพของไวรัสตับอักเสบ B โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เกิดหลังจากปี 2535 นะครับ ซึ่งยังไม่มีการฉีดวัคซีน หรือเอาคนที่อายุ 30 ขึ้นไปเนี่ยท่านควรจะตรวจสถานภาพของไวรัสตับอักเสบ B ของท่านนะครับ ว่าท่านเป็นเรื้อรังหรือเปล่านะครับ ท่านมีภูมิหรือยัง ถ้าท่านยังไม่มีภูมิก็ควรจะได้รับวัคซีนป้องกันนะครับ หรือถ้าเผื่อท่านเป็นเรื้อรังนะครับ ท่านก็ควรจะพบกับอายุรแพทย์ทางด้านตับ เพื่อจะตรวจท่านโดยรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ว่าท่านจำเป็นต้องได้รับการรักษาที่เฉพาะเจาะจงหรือไม่นะครับ ซึ่งการดูแลอย่างสม่ำเสมอก็ดี การได้รับการรักษาด้วยยาก็ดีเนี่ยจะทำให้โอกาสที่คนไข้จะกลายเป็นตับแข็ง หรือเป็นมะเร็งตับเนี่ยลดลงนะครับ ในคนไข้ซึ่งเคยมีประวัติได้รับเลือดนะครับ ก่อนปี 2535 นะครับ ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีการคัดกรองไวรัสตับอักเสบซีนะครับ ท่านก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซีได้นะครับ ยังมีคนไข้ที่ทำการล้างไต คนไข้ซึ่งมีประวัติใช้ยาเสพติดเข้าเส้นนะครับ คนไข้ที่มีเพศสัมพันธ์กับเพศเดียวกันเนี่ยนะครับ ก็เพิ่มอุบัติการในการเสี่ยงที่จะการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อท่านมีประวัติดังกล่าวเนี่ยการตรวจหาว่าเป็นไวรัสตับอักเสบซีหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ก็จะช่วย เพราะปัจจุบันนี้ไวรัสตับอักเสบซีมียาที่มีประสิทธิภาพสูงครับ ทานเพียงแค่ 12 สัปดาห์เนี่ยมีโอกาสหายเกือบ 100% เลยครับ คนไข้ที่เป็นตับแข็งนะครับ แล้วก็คนไข้ที่เป็นไวรัสตับอักเสบบีแบบเรื้อรังเนี่ยก็ควรจะพบ แพทย์ทางด้านตับอย่างสม่ำเสมอ เพื่อจะคัดกรองได้นะครับ เราสามารถที่จะ ตรวจพบมะเร็งตับในระยะเริ่มต้นนะครับ ซึ่งการรักษาในปัจจุบันเนี่ยมีหลายรูปแบบ และให้ผลดีอย่างยิ่งครับ
ร่วมบริจาคกับมูลนิธิตับแห่งประเทศไทย เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนและให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยโรคตับ โดยสแกนผ่าน QR Code ที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ หรือโอนผ่านบัญชีออมทรัพย์ ธนาคารกสิกรไทย ชื่อบัญชี มูลนิธิตับแห่งประเทศไทย เลขที่บัญชี 611-200-7553 โดยยอดบริจาค 99 บาทขึ้นไป ทางธนาคารกสิกรไทยจะร่วมสมทบให้อีก 9 บาทต่อรายการ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ธันวาคม 2564